สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ ชาวธาตุลมค่ะได้แก่ชาวมิถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ชาวตุลค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน และชาวกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคมนั่นเองนะคะ ก็การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ในหัวข้อคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมใน อี พี นี้ค่ะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธาตุลมเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน บรรยากาศความสัมพันธ์นะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาของคุณเป็นอย่างไร คุณเจออะไรมาบ้างนะคะ มาดูกันเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ Emperor นะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ อาจจะเป็นคนมีสีมียศมีตำแหน่ง เป็นข้าราชการ เป็นนักการเมืองนะคะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ ห้าไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ไฮโรแฟนต์นะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ในอดีตที่ผ่านมาคุณน่าจะเอ่อมีคนคุยที่ค่อนข้างที่จะเป็นเขาเรียกว่าคนสาธารณะ อืมนะคะ ประมาณว่ามีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคนนึงก็เรียก เดี๋ยวคนนึงก็เรียกอะไรประมาณนี้ มีหน้าที่การงานนะคะที่เอ่อต้องดูแลนะคะ คนหมู่มาก ต้องเอาใจใส่คนหมู่มากอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเอ่อแล้วมีคนห้อมล้อมมากมายอะไรประมาณนี้ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ฮอตนะคะ เออเนาะ แล้วก็มีคู่แข่งในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ มันเลย มันเลยทำให้ตัวคุณเนี่ยพยายามที่จะเขาเรียกว่า up skill ตัวเองอะ เออ ทำให้ตัวเองน่าสนใจ เอ่อ พยายามที่จะเป็นคนที่น่าสนใจ พยายามที่จะเป็นคนที่มี energy ดีอะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อที่จะ เอ่อ สู้กับคนอื่นๆได้ในความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้ ซึ่งมันรู้สึกว่าคุณ คุณไม่ได้แบบคุยกับเขา คุยกับเขาคนเดียวอะเออเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่คนที่อยากจะคุยกับเขาแค่คนเดียวก็มีคนอื่นๆที่อยากจะเข้ามา เอ่อเป็นแคนดิเดตนะคะคนรักที่จะแบบแคนดิเดตเป็นคนรักได้อะไรประมาณเนี้ยเออนะคะซึ่งคนคนนี้เอ่อยังไม่ได้เลือกนะยังไม่ได้เลือกแล้วก็อาจจะ อาจจะไปโฟกัสอย่างอื่นมากกว่าความสัมพันธ์ด้วยซ้ำไป นะคะอืมความสัมพันธ์ในที่นี้ก็ยังมีการสื่อสารกันอย่างปกติแต่ว่า แน่นอนค่ะ มายรู้สึกว่าใครคนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้หรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะที่ไม่ได้คุยแค่คนเดียวแล้วก็ยังไม่ได้เลือกใครยังเอ่อเขาเรียกว่าเอาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยเป็น priority รองอะนะคะซึ่งเอาหน้าที่ความรับผิดชอบการงานการเงินความมั่นคงไว้ก่อนอ่ะเป็นเป็นประเด็นหลักในความในชีวิตอะไรประมาณนี้ค่ะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เก้าดาบค่ะ ระมัดระวังความคิดเยอะคิดมากนะคะวิตกกังวลหวาดระแวงนะคะไพ่สิบดาบค่ะโอ้ น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแหละเนาะ ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะอืม และเป็นไพ่สองไม้เท้าค่ะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบรรยากาศความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้มายรู้สึกว่า น่าจะมีเหตุปัจจัย ความคิดความเครียดของตัวคุณเองก็ตามนะคะหรือคุณอาจจะไปรับรู้ข่าวสารอะไรบางอย่าง นะคะแล้วมันเลยทำให้ตัวคุณนะคิดเยอะคิดมากแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่อยากพยายามในความสัมพันธ์นี้แล้วอะเราเราไม่อยากคุยแล้วเราไม่อยากเจ็บแล้วเราไม่อยากเป็นตัวเลือกทางเลือกของใคร นะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้ไปแล้วอะเราจริงใจเราจริงจังเอ่อเราอยากจะพัฒนากับคนคนนี้จริงๆแต่แต่เขาไม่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 ได้เลือกเราหรือยังไม่พร้อมที่จะเลือกเราหรือเขามีคนคุยเยอะแยะมากมายแล้วคุณรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยกับการต้อง การต้องไปแข่งกับคนอื่นน่ะเออซึ่งตัวคุณรู้สึกว่า ทำไปเพื่ออะไรทำทำทำไมอะไรประมาณเนี้ยนะคะหันมาโฟกัสกับตัวเองดีกว่าเออมันจะเป็นมันมันจะมีความคิดแบบนี้ค่ะอาจจะเป็นฝั่งคุณคิดหรืออาจจะเป็นฝั่งเขาคิดก็ได้นะอืมซึ่งในที่นี้ค่ะมันมันมีความแบบ toxic ในความสัมพันธ์เช่นเดียวกัน toxic ในที่นี้ไม่ใช่แค่แบบรักสามเศร้าหรือว่าแบบมีมือที่สามเสมอไปแต่ toxic ในความสัมพันธ์นี้ค่ะมันเป็นการ toxic ที่คิดเยอะคิดมากเป็น energy ลบเป็นความคิดที่แบบเอ้ยเราไม่ดีพอไหมทำไมเราต้องทำแบบนี้อะไรเงี้ยทำไมเราต้องแบบ down อยู่ฝ่ายเดียวเจ็บอยู่ฝ่ายเดียวอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งจะเกิดขึ้นกับ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอ่าอาจจะเกิดขึ้นนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันเป็นอย่างไร ทำไมความสัมพันธ์นี้ถึงชัดเจนไม่ได้สักทีนะคะ ขอดูของชาวธาตุลมก่อนเนาะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ ที่มีต่อคนคุยของคุณนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขา ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่แปดไม้เท้านะคะ ความจริงแล้วคุณ คุณอยากจะคุยกับเขาต่อ นะคะ ไพ่เดทค่ะ คุณอยากจะคุยจนแบบ ตามขั้นตอนของคุณที่คุณคิดไว้อะ คุย คุยกัน สาม เดือน คุยกัน หก เดือน แล้วเราจะเริ่มที่จะคบกันแล้วนะ เริ่มจะจริงจังแล้วนะ อ่ะ จริงจังเสร็จแล้วเป็นแฟนกันนะ เป็นแฟนเสร็จแล้ว อ่ะ เป็นแฟนกันกี่ปีถึงจะพาเข้าบ้านอะไรประมาณเนี้ย เออ คุณ plan คุณวางแผนกับคนคนนี้ไว้แล้วอะค่ะ ไพ่ Hangman แต่มัน มันไปไม่ได้ ความสัมพันธ์ไม่พัฒนา hang อยู่กับที่นะคะ ไพ่ Hermit ความสัมพันธ์เงียบมากๆ คือไม่ว่าคุณจะ take action ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ คุณพยายามเปลี่ยนแปลง คุณ คุณพยายามที่จะผลักความสัมพันธ์นี้ไปข้างหน้า แต่ เอ่อ เอฟเฟกต์ที่ ที่เขาตอบกลับมาค่ะ คือความเงียบ คือความนิ่ง อืม ไม่ว่าคุณจะให้อะไรเขาไป เขาก็นิ่งเงียบ เข้าใจ รับรู้ แต่ไม่ตอบสนอง เออ เป็นประมาณเนี้ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า คนคุยที่ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคิดถึง คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุลมนะคะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกค่ะ ได้เป็นไพ่ควีนถือถ้วย เขาก็รู้สึกหนักใจเหมือนกันนะ เออ รู้สึกหนักใจ รู้สึกแบบ อืม ไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ เช่นเดียวกัน สิบถ้วยค่ะ เอ่อ ในช่วงที่เขาคุยกับคุณนะ เขาก็รู้สึกสบายใจนะ เขาก็รู้สึกแบบ คุณน่าจะเป็นความสบายใจของเขาเช่นเดียวกันน่ะ เออ แต่เขายังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์นี้หรือจริงจังอะไรกับใคร เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ introvert นะคะ และเป็นไพ่หกถ้วย อ่า ไม่ใช่หกถ้วยสิคะ ไพ่หกเหรียญ เขาเป็นคนที่เป็นคนของประชาชนน่ะ <laughs> ดูเหมือนเป็นคนของประชาชน เป็นคนสาธารณะอะไรเงี้ย ที่จะต้องแบบไปนู่นมานี่ไม่มีเวลาให้คุณหรอกอะไรประมาณนี้นะคะ เลยทำให้ตัวเขาอะค่ะ ไม่พร้อมที่จะจริงจังกับใคร แต่ถามว่าเขารู้สึกดีกับคุณไหม ใช่ เขารู้สึกดีกับคุณ แต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกดีจนถึงกับ ให้คุณมาเป็น priority หลัก เป็นที่หนึ่ง เป็นที่แรก เป็นเรื่องแรกที่เขาจะต้องตื่น ตื่นมาแล้วแบบนึกถึงอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของเขาและคุณที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่เจ็ดดาบนะคะ จะมีการแอบสืบแอบส่องกันเกิดขึ้นนะ อยากรู้อยากเห็นนะคะ สามดาบค่ะ ความอยากรู้อยากเห็นความแอบสืบแอบส่องอยากรู้ จะทำให้ได้รู้จริงๆนะคะ ควีนถือไม้เท้าได้รู้จริงๆว่าอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอ่ะ The Moon ได้รู้จริงๆว่าเขา หรือใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ไม่พร้อมจริงๆ ที่จะจริงจังพัฒนาความสัมพันธ์มองอนาคต หรือว่า จะเลือกใครอ่ะ อืม มีโอกาสมากๆนะคะ ที่ชาวตุลจะไม่ได้รับ การถูกเลือกด้วย นะคะ ถ้าคุณยังอยู่แบบนี้ต่อไปความสัมพันธ์ก็ยังไม่ชัดเจน เขาอาจจะเป็นคนที่พูดกับคุณแบบตรงๆก็ได้นะ ว่า เขายังไม่พร้อม เขายังไม่เลือกใคร ถ้าหากว่ายังอยากจะคุยกันต่อก็คุยกันได้ แต่ว่าถ้าอยากจะมีคอมมิตอะ เขายังไม่พร้อมนะคะ ก็ยังเป็นคนคุยแบบนี้แหละ ก็คุยกันไปเรื่อยๆ เขาอาจจะพูดแบบนี้กับคุณก็ได้นะคะ คุณอาจจะดีลกับชาว ราศีมีนลัคนามีนนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็เช่นเดียวก็ได้นะคะ เอ่อ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ ความจริง ก็มีคนเข้ามาหาคุณเยอะเหมือนกันนะ ไพ่ Justice ค่ะ และเป็นไพ่ Chariot นะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ราศี ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกโดดเด่นในชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎหรืออาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไพ่แนะนำว่าคุณลองเวท เวทความสุขกับความ toxic ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ว่า อันไหนมันเยอะกว่ากัน แล้วคุณลองพิจารณาดูค่ะว่าความสัมพันธ์นี้มันมันเป็นไปได้ไหม มันเป็นไปได้หรือเปล่า มันสามารถที่จะมองเห็นอนาคตได้ไหมนะคะ ต้องรออีกนานแค่ไหน ต้องประคองอีกนานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยมันรอแบบไม่มีจุดหมายปลายทางเลยอะ เราต้องรอแบบนี้อีกนานสักเท่าไหร่ ไม่รู้สึกว่า อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับคนที่ต้องการความชัดเจนในความสัมพันธ์ก็ได้เช่นเดียวกัน อย่างที่ไมค์บอกค่ะว่ามีคนเข้ามาเยอะแต่คุณเหมือนกับคุณเลือกคนคนนี้ เออ คุณเขาเรียกว่าอะไร มีแชทเยอะแยะมากมายที่รอคุณตอบ แต่คุณดันเลือกคนที่ดองแชท แชทหนักขวาอะไรอย่างเงี้ย ลองเลือกใหม่นะคะ ชาวธาตุลมเนาะ ลองเลือกใหม่นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะ add Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ